สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มนุษย์เรานั้นเมื่อมาอยู่รวมกันเป็นสังคมแล้ว ย่อมจะต้องมีกฎเกณฑ์และกติกาของสังคมนะครับ กฎเกณฑ์และกติกาของสังคมได้แก่ ศาสนาศีลธรรม ขนบธรรมเนียม ประเพณี และกฎหมาย กฎหมายนั้นถือว่าเป็นกฎเกณฑ์ที่สำคัญกฎเกณฑ์หนึ่งของสังคม แต่กฎหมายนั้นมีที่มา มีความหมาย และมีการจัดแบ่งประเภทอย่างไร รายการในวันนี้ได้เรียนเชิญวิทยากรสองท่านมาร่วมสนทนาด้วยครับ วิทยากรท่านแรกได้แก่ รองศาสตราจารย์ดรสุนทร มณีสวัสดิ์อาจารย์ประจำสาขาวิชานิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ส่วนวิทยากรท่านที่สองได้แก่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุริรัตน์ประจนประจนึก อาจารย์ประจำสาขาวิชานิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ อาจารย์ครับดังที่กล่าวแล้วว่ากฎหมายนั้นเป็นกฎเกณฑ์หนึ่งที่สำคัญของสังคมนะครับ แต่ว่าเวลาเราทำอะไรแล้วก็จะบอกเนี่ยทำอย่างเงี้ยผิดกฎหมายทำอย่างนี้ถูกกฎหมาย จริง ๆ แล้วกฎหมายมันมีความหมายว่าอย่างไรครับอาจารย์ครับ
ครับคำถามนี้ว่ากันตามจริงแล้วเป็นคำถามจะว่ายากก็ยากนะฮะจะว่าง่ายก็ง่ายนะครับเพราะว่าในอดีตเราก็สอนกันมาตลอดนะครับบอกว่ากฎหมายเนี่ยเป็นคำสั่งของรัฐาธิปัตย์นะครับก็คือคนที่มีอำนาจในรัฐสั่งออกมาแล้วก็ให้คนทุกคนในรัฐะเนี่ยต้องปฏิบัติตาม
ครับ ครับ
ถ้าหากว่าใครฝ่าฝืนจะต้องมีโทษต้องมีต้องมีบทที่เรียกว่าแซงชั่นนะครับเช่นว่าถ้าหากว่าเป็นกฎหมายอาญาก็อาจจะเอาไปจำคุกเอาไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะครับอันนี้ก็เป็นในทัศนะหนึ่งนะครับแต่ว่าในอดีตเนี่ยเราสอนกันมาอย่างนี้จริงๆนะครับความจริงแล้วเนี่ยถ้าหากว่าคำถามตรงนี้เนี่ยเป็นคำถามในระดับ
ครับ
เราถือเป็นคำถามในระดับปรัชญากฎหมายอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ซึ่ง สำนักที่ที่ตอบคำถามตรงนี้เนี่ยมีแนวความคิดที่แตกต่างกันอยู่ สองสาม สำนักนะครับที่เราตอบไปแล้วนั่นก็คือสำนักกฎหมายบ้านเมืองนะครับเราเรียกว่าสำนักกฎหมายบ้านเมืองนะครับ
ครับ
หรือสำนัก positive law ก็คือมองว่ากฎหมายเนี่ยเป็นคำสั่งของรัฐะเป็นคำสั่งของรัฐาธิปัตย์นะครับเพราะฉะนั้นจะสั่งอะไรก็ได้นะครับสั่งไปแล้วเนี่ยทุกคนก็ต้องปฏิบัติถ้าใครฝ่าฝืนก็ต้องมีโทษนะครับแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่นั้นนะครับในบางในบางคนเนี่ยมองว่ากฎหมายมันไม่ใช่เป็นแค่คำสั่งรัฐาธิปัตย์แม้แต่ไม่ใช่คำสั่งแต่ว่ามันมีบางอย่างที่คนในรัฐก็ยังต้องถือปฏิบัติยังต้องยอมรับกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในสำนักนี้เนี่ยเขามองว่ากฎหมายเนี่ยเป็นเหตุผลที่ถูกต้อง นะครับคล้ายๆกับว่ามนุษย์เราเนี่ยมันมีมันมีธรรมะอยู่ในใจนะครับเพราะกฎหมายคือเหตุผลที่ถูกต้องนะครับเขาบอกว่าบางทีเนี่ยจะเห็นได้ว่าคำสั่งบางอย่างรัฐาธิปัตย์สั่งออกมาแล้วแต่คนส่วนใหญ่ไม่ทำกันเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่บางอย่างรัฐไม่ได้สั่งหรอกแต่ว่าทุกคนทำกันนะครับก็มีเพราะฉะนั้นกฎหมายสำนักนี้เนี่ยจึงมองว่าเป็นเหตุผลที่ถูกต้องนะครับเขาเรียกสำนักนี้ว่าเป็นสำนักกฎหมายธรรมชาตินะครับ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยก็มีอีกสำนักหนึ่งเขามองว่ากฎหมายเนี่ยมันไม่ใช่แค่นั้น จริงๆแล้วเนี่ยมันมันผ่านพัฒนาการมายาวนานความจริงตรงนี้เริ่มตั้งแต่การที่เขาจะร่างกฎหมายในในเยอรมันนะครับมีการจะเอากฎหมายจากฝรั่งเศสเข้าไปแปลแล้วไปใช้ในเยอรมันนะครับก็มีคนออกมาค้านนะครับบอกว่าความจริงกฎหมายเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแต่เพียงว่าไปเอาจากที่ไหนมาได้กฎหมายมันจึงต้องผ่านจากวิถีชีวิตของของประชาชนของชุมชนของสังคมซึ่งค่อยๆพัฒนามานะครับบอกว่าตั้งแต่วิถีชีวิตของประชาชนนะครับแล้วก็มาเป็นกฎเกณฑ์ของสังคมนะครับเพราะฉะนั้นสำนักนี้เนี่ยจึงมองว่ากฎหมายเนี่ยความจริงแล้วเกี่ยวพันกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมนะครับมานะครับจึงเรียกสำนักนี้ว่าสำนักกฎหมายประวัติศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าสำนักไหนถูก
ครับ ครับ ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมบอกว่าไม่ใช่นะครับความจริงกฎหมายมันมีทั้งสามส่วนที่ที่อยู่ด้วยกันนี่แหละนะครับนะครับอันนี้ก็คือก็คือแนวความเห็นของกฎหมายว่ากฎหมายคืออะไร
ครับ ครับผม
แต่ว่าถ้าหากว่าในบ้านเราพูดกันตั้งแต่ไหนแต่ไรมานะครับหรือแม้กระทั่งในนักเรียนมัธยมเราก็บอกแต่เพียงว่ากฎหมายเป็นคำสั่งของรัฐาธิปัตย์นะครับซึ่งออกบังคับให้กับคนในรัฐปฏิบัติตาม
ครับ ครับ
แล้วก็ใครฝ่าฝืนก็ต้องมีโทษซึ่งเป็นคำสอนของจอห์นออสตินนะครับซึ่ง
ครับผม
เราไปไปใช้ตรงนั้นมาเป็นหลักกันนะครับครับ
ครับ ครับ อาจารย์ครับ แล้วถ้าพูดถึงกฎหมายของโลกเราแล้วนะระบบกฎหมายของเรามีทั้งหมดกี่ระบบครับผม
เอ่อตรงนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นความนิยมในการแบ่งระบบกฎหมายเนี่ยนะคะเป็นความนิยมคือเอ่อถ้าถ้านิยมแบ่งกันก็จะแบ่งออกเป็นสองระบบ
ครับ ครับ
เพื่อความสะดวกในการศึกษานะคะจริงๆแล้วเอ่อมันก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ในการศึกษานะคะว่าจะจะแบ่งออกเป็นกี่ระบบก็ก็ก็ดูจากลักษณะกลุ่มใหญ่ๆที่มันคล้ายคลึงกันแต่ที่นิยมแบ่งกันตอนนี้นะคะก็จะแบ่งออกเป็นสองระบบก็คือระบบกฎหมาย
ครับ ครับ
Civil Law หรือที่เรียกเป็นภาษาไทยว่าระบบกฎหมายลายลักษณ์อักษรกับอีกระบบหนึ่งก็ระบบ Common Law นะคะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าระบบจารีตประเพณีค่ะ
ครับ
ทีนี้ระบบ Civil Law นะคะอย่างที่บอกว่าเป็นระบบกฎหมายลายลักษณ์อักษรก็คือว่าเน้นเขียนกฎหมายเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะกฎหมายอาจจะอยู่ในรูปของกฎหมายที่เราผ่านจากกระบวนการนิติบัญญัตินะคะอย่างเช่นพวกรัฐธรรมนูญพวกกฎหมายพระราชบัญญัติต่างๆเนี่ยนะคะที่เราเขียนกันเอาไว้ส่วนกฎหมาย
ครับ
common law หรือกฎหมายที่เราเรียกว่ากฎหมายไม่เป็นลายลักษณ์อักษรหรือกฎหมายจารีตประเพณีก็ได้ก็จะอยู่ในรูปของจารีตประเพณีก็คือไม่ไม่นิยมเขียนกฎหมายในรูปของลายลักษณ์อักษรนะคะแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่หมายความว่าในระบบกฎหมายที่เป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยจะไม่มีกฎหมายที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรอยู่ด้วย
ครับ
มีค่ะแต่ เอ่อเวลาเราใช้เนี่ยเราใช้กฎหมายลายลักษณ์อักษรก่อน เดี๋ยวท่านอาจารย์สุนทรจะได้อธิบายถึงเรื่องของที่มาของมันนะคะ
ครับ
ส่วนกฎหมาย common law หรือกฎหมายที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรหรือกฎหมายจารีตประเพณีเนี่ยเอ่อเดิมเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาโดยโดยระบบจารีตประเพณีนะคะแล้วก็คำพิพากษาของศาลเนี่ยนะคะเรานิยมยึดถือกันมานะคะแต่ว่าต่อมาเนี่ยในในในโลกปัจจุบันเนี่ยกฎหมายมันเกิดขึ้นไม่ทันถ้าจะรอให้มีการวิวัฒนาการของจารีตประเพณี
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในอังกฤษเองเนี่ยก็ต้องมีการเขียนกฎหมายที่เป็นลายลักษณ์อักษรขึ้นมาด้วย
เอามาเสริมขึ้นมาอีก
ขึ้นมาเสริมด้วยนะคะอันนี้เป็นเป็นระบบกฎหมายคร่าวๆใน
ครับครับ
ที่เราแบ่งกันนะคะนิยมแบ่งกันเป็นเป็นสองระบบค่ะ
ครับขอบพระคุณอาจารย์สุริรัตน์ครับอาจารย์ธรครับแล้วที่มาของกฎหมายในแต่ละระบบเนี่ยเขามีที่มากันยังไงครับ
ครับเมื่อมองจากที่ท่านอาจารย์สุริรัตน์อธิบายนะครับก็จะเห็นได้ว่ามันมีกฎหมายอยู่สองอันก็คือกฎหมายลายลักษณ์อักษรอันหนึ่ง
ครับ ครับ
กับกฎหมายจารีตประเพณีหรือเราอาจจะมองในแง่ของทางกลับกันบอกว่าก็คือกฎหมายลายลักษณ์อักษรกับกฎหมายที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าจะแบ่งที่มาของกฎหมายจริงๆเนี่ยก็อาจจะแบ่งได้สองอย่างก็คือหนึ่งที่มากฎหมายก็คือกฎหมายที่เป็นลายลักษณ์อักษรอย่างหนึ่ง
ครับ
กับอันที่สองก็คือที่มากฎหมายที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ
ครับ
ซึ่งความจริงตรงนี้มันเกี่ยวข้องกับระบบของกฎหมายที่ท่านอาจารย์สุริรัตน์ได้อธิบายไปนะครับว่าระบบ
ครับ
civil law กับ common law นะครับ
ครับ
ในระบบ common law เนี่ยนะครับก็ถือว่ากฎหมาย ที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนี่เป็นกฎหมายหลักเป็นที่มาหลักของเขานะครับซึ่งอาจจะมาจากคำพิพากษาของศาลมาจากจารีตประเพณีมาจากอะไรเป็นหลักนะครับกฎหมายที่ไม่ใช่ลายลักษณ์อักษรเป็นหลักกฎหมายลายลักษณ์อักษรเป็นเพียงข้อยกเว้นที่บอกว่ามันมันไม่ทัน
ครับ ครับ
นะครับมันเปลี่ยนแปลงไม่ทันจึงเข้ามาเสริมนะครับ
ครับ
ในระบบ civil law เนี่ยกลับกันนะครับว่ากฎหมายหลักก็คือกฎหมายที่เป็นกฎหมายลายลักษณ์อักษร
ครับ
นะครับส่วนกฎหมายยกเว้นก็คือกฎหมายที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าสองระบบเนี่ยมันมันมีที่มาของกฎหมายกลับกันซึ่งตรงนี้เนี่ยความจริงแล้วส่งผลต่อการใช้กฎหมายด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการใช้กฎหมายในการแปลความกฎหมายเนี่ย
ครับ ครับ
ในระบบ common law เนี่ยเขาจึงถือว่าการแปลความกฎหมายลายลักษณ์อักษรเนี่ยต้องแปลค่อนข้างเคร่งครัด
ครับ
นะครับแต่ว่าในระบบ civil law เนี่ยความจริงเราถือว่าระบบกฎหมายหลัก
ครับ
เป็นกฎหมายลายลักษณ์อักษรเพราะฉะนั้นต้องแปลความโดยกว้าง
ครับ
นะครับไม่ใช่ตีความเคร่งครัดเหมือนกับระบบ
ครับ
civil law ไอ้ระบบ common law นะครับเพราะตรงนี้ก็แตกต่างกันคราวนี้พออย่างนี้เนี่ยเราก็ดูว่าไอ้ระบบกฎหมายที่เป็นที่ไม่เป็นขอโทษที่เป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยนะครับถามว่ามีที่มาอย่างไรบ้างนะครับมันก็มีที่มาจากการบัญญัติของของสภาเป็นหลักนะครับบัญญัติของสภาส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งก็เป็นกฎหมายที่ออกโดยฝ่ายบริหารบางท่านใช้คำว่ากฎหมายบริหารบัญญัติ
ครับ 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 ครับ
บางคนอาจจะสงสัยต่อไปว่าเอ๊ะฝ่ายบริหารไปออกกฎหมายด้วยเหรอบอกว่าความจริงมีนะครับเป็นกฎหมายที่อาจจะเป็นกฎหมายที่
ครับ ครับ
ในระดับกฎหมายแม่บทเลยก็มีนะครับกฎหมายแม่บทเช่นพระราชกำหนด หรืออาจจะเป็นกฎหมายลำดับรองนะครับกฎหมายลำดับรองก็ได้แก่พวก กฎกระทรวงพระราชกฤษฎีกาข้อบังคับต่างๆอย่างนี้ก็มีนะครับ
แต่จะพูดให้ถูกต้องก็คือฝ่ายบริหารขอออกกฎหมายตรงนี้มาบังคับใช้
คือเหตุผลตรงนี้นะครับมันเป็นเพราะว่า เป็นเพราะว่าหนึ่งนะครับการที่จะเอากฎหมายทุกอย่างไปเข้าสภาเนี่ยบางทีมันไม่ทันการ
ครับ ครับผม
นะครับมันไม่ทันการเพราะฉะนั้นบางเรื่องเนี่ยสภาจึงมอบอำนาจมาให้ฝ่ายบริหารไปออกเองนะครับในเรื่องนั้นๆนะครับกับสองบางเรื่องมันเป็นเรื่องเทคนิคจริงๆเลยนะครับซึ่งสภาเนี่ยไม่ลงไปลึกถึงขนาดเทคนิคขนาดนั้น
อ๋อครับผม ครับ
ก็จึงบอกว่าอย่างเช่นสมมุตินะครับว่า
ครับ
การจะกำหนดว่าสัตว์ใดเป็นสัตว์ป่าสงวนสัตว์ป่าคุ้มครองอย่างนี้เนี่ย
ครับผม
สภาก็อาจจะบอกให้ฝ่ายบริหารไปออกเป็นพระราชกฤษฎีกาไปออกเป็นกฎกระทรวงเอานะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ให้ฝ่ายบริหารไปออกนี่ก็อาจจะด้วยเหตุผลหลายอย่างนะครับ กฎหมายที่ฝ่ายบริหารไปออกทั้งหมดเนี่ยแล้วเป็นกฎหมายลำดับรอง
ครับ
นะครับถามว่ามันต่างกันยังไงในระหว่างสองอย่างเนี่ย เราบอกว่ากฎหมายลำดับรองเนี่ยมันจะออกได้ต้องมีกฎหมายแม่บทให้อำนาจเสมอเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการออกกฎกระทรวงต้องอ้างบอกว่าอาศัยอำนาจตามความในพระราชบัญญัติว่าอย่างนั้นอย่างนั้นมานะครับแล้วก็ที่จะออกก็ออกได้เฉพาะเท่าที่เขามอบอำนาจมาเท่านั้นเอง
ครับครับ ครับ
นะครับจะไปออกเรื่องอื่นไม่ได้นะครับออกเท่าที่มอบอำนาจมา
ครับ
แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งโดยหลักแล้วเนี่ยกฎหมายลำดับรองจะไม่มีโทษในตัวเอง
ครับ
นะครับโทษของการฝ่าฝืนกฎหมายลำดับรองต้องไปดูตามกฎหมายแม่บททั้งนั้นนะครับโดยปกติถ้าหากว่าเราไปดูกฎกระทรวงนะครับจะไม่มีนะครับว่าใครฝ่าฝืนกฎกระทรวงข้อนี้รับโทษเท่านี้ไม่มีนะครับ
อืม ครับ
แต่ว่ากฎหมายจะไปเขียนไว้ในกฎหมายหลักว่าถ้าใครฝ่าฝืนกฎกระทรวงที่ออกตามความในมาตรานี้แล้วก็ต้องระวังโทษแค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝ่ายบริหารเนี่ยออกกฎหมายแต่ว่าไม่ไม่สามารถไปกำหนดอัตราโทษไม่ไม่สามารถไปวางโทษได้
อ๋อ ครับ ครับ
นะครับอันนี้เป็นเป็นที่มาของกฎหมายใหญ่ๆนะครับ
อาจารย์ครับ จากระบบกฎหมายที่อาจารย์ได้กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ประเทศไทยเรานั้นใช้กฎหมายในระบบใด แล้วก็มีที่มาอย่างไรครับ
ครับ ถ้าว่ากันในประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ
ครับ
เรามาเริ่มตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะครับตรงนั้นได้เป็นการตัดสินใจว่าจะใช้ระบบ common law หรือระบบ civil law
ครับ
นะครับ เดิมทีเนี่ยเข้าใจว่าเสด็จในกรม <coughs> กรมหลวงราชบุรีเนี่ยนะครับ
ครับ
ท่านเสนอให้ใช้ระบบ common law นะครับแต่ว่า
ครับ
รัชกาลที่ห้าท่านทรงพิจารณาแล้วเห็นว่ามันคงไม่ค่อยเหมาะสมกับประเทศเราเพราะว่ามันต้องผ่านอะไรมาพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็เลยตัดสินใจว่าประเทศเราเนี่ยควรจะใช้ระบบ civil law นะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้เนี่ยระบบกฎหมายบ้านเราจึงถือว่าเป็นระบบ civil law นะครับเหมือนกับประเทศภาคพื้นยุโรปทั้งหลายนะครับ
ครับ
ซึ่งถือเอากฎหมายลายลักษณ์อักษรเป็นกฎหมายหลักแล้วก็กฎหมายอื่นๆที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรเป็นก็ยกเว้นนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยที่มาของกฎหมายเราเนี่ยก็จึงมาจากกฎหมายลายลักษณ์อักษรเป็นหลักนะครับซึ่งก็จะเริ่มจาก เมื่อมีรัฐธรรมนูญแล้วก็เริ่มจากรัฐธรรมนูญนะครับมีรัฐธรรมนูญมีกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ
ครับ ครับ
มีพระราชบัญญัติซึ่งสภาออก
ครับ
มีพระราชกำหนดซึ่งฝ่ายบริหารออกแล้วไปขออนุมัติสภาทีหลัง
ครับ
มีพระราชกฤษฎีกามีกฎกระทรวงมีข้อบังคับมีระเบียบต่างๆเหล่านี้นะครับอันนี้เป็นกฎหมายที่เป็นลายลักษณ์อักษรทั้งนั้น
ครับ
นะครับแล้วก็มีกฎหมายอื่นที่ไม่ใช่ลายลักษณ์อักษรมาเสริมเช่นพวกจารีตประเพณีแห่งท้องถิ่นหลักกฎหมายทั่วไปนะครับเอามาเสริม
ครับ
ถามว่าคำพิพากษาของศาลในระบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นที่มาของกฎหมายไหมเราต้องตอบว่าไม่ใช่นะครับความจริงคำพิพากษาของศาลเนี่ยในระบบกฎหมายของไทยเราเนี่ยไม่ถือว่าเป็นกฎหมายนะครับเป็นแต่เพียงการวินิจฉัยคดีในแต่ละคดีแต่ละคดีเท่านั้นเอง
ครับ
แต่ก็มีเหมือนกันนะครับในบางทีพอวินิจฉัยไว้แล้วก็เป็นแนวทางมาแล้วก็ถือว่าเนี่ยถ้าหากคดีไปขึ้นศาลศาลก็จะวินิจฉัยอย่างนี้
ถือว่าเป็นบรรทัดฐานได้เลย
ก็คนก็ ก็ถือเป็นบรรทัดฐานในการวินิจฉัยของศาลครับ
ครับ
ครับอันนั้นก็เป็นเป็นระบบกฎหมายของไทยเราแล้วก็เป็นที่มาหลักๆของกฎหมายในประเทศไทยเราครับ
ครับอาจารย์สุริรัตน์ครับถ้าอย่างนั้นแล้วลำดับชั้นของกฎหมายที่เราแบ่งกันไว้เนี่ยมีลำดับชั้นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะกฎหมายมันก็มีหลายอย่างอย่างที่ท่านอาจารย์สุนทรได้กล่าวมาแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าพูดถึงลำดับชั้นหรือลำดับศักดิ์ของกฎหมายนะคะ มันก็จะเริ่มต้นจากกฎหมายที่มีลำดับศักดิ์สูงสุดก็คือกฎหมายรัฐธรรมนูญนะซึ่งเป็นกฎหมายแม่บทเลยนะคะ
ครับ ครับ
นอกจากรัฐธรรมนูญแล้วเราก็จะมีกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นกฎหมายชื่อใหม่จริงๆแล้วก็ เพิ่งเคยเกิดขึ้นในในตามรัฐธรรมนูญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนี่เองนะคะ
ครับ
แล้วก็มีพระราชบัญญัตินะคะ ทีนี้เนี่ย ตามระบบกฎหมายไทยเนี่ยเราไม่ได้กำหนดให้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยมีศักดิ์สูงกว่าพระราชบัญญัติธรรมดา
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องถือกันว่า
อยู่ในระดับเดียวกันครับ
มีศักดิ์เท่ากันค่ะเพราะฉะนั้นในระหว่าง รัฐธรรมนูญกับพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญแล้วก็พระราชบัญญัติเนี่ยก็ถือว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมีศักดิ์สูงสุด
ครับ
รองลงมาก็เป็นพระราชบัญญัติพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ แล้วก็มีกฎหมายที่ ฝ่ายบริหารเนี่ยออกในกรณีเร่งด่วนในกรณีจำเป็นเพื่อความปลอดภัยของประเทศที่เราเรียกว่าพระราชกำหนด
ครับ
นะคะ นอกจากนั้นแล้วก็มีกฎหมายที่ฝ่ายบริหารออกนะคะโดยออกโดยที่ กฎหมายแม่ก็คือพระราชบัญญัติเนี่ยให้อำนาจเอาไว้นะคะซึ่งอาจจะออกมาในรูปของพระราชกฤษฎีกาพวกกฎกระทรวงพวกระเบียบข้อบังคับนะคะอันนี้ก็เป็นกฎหมายลูกซึ่ง ขอให้สังเกตนิดนึงนะคะว่ากฎหมายลูกนะคะจะไปขัดกับกฎหมายแม่ไม่ได้ก็คือว่าตัวพระราชกฤษฎีกาเนี่ยจะไปขัดกับพระราชบัญญัติไม่ได้นะคะคือพระราชบัญญัติให้อำนาจไว้แค่ไหนพระราชกฤษฎีกาก็ก็จะต้องออกภายใน ขอบอำนาจที่ที่กฎหมายให้เอาไว้
ครับ
นอกจากนั้นก็จะมี กฎหมายที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยออกเองได้ซึ่งใช้ในเฉพาะพื้นที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นอย่างเช่นข้อบัญญัติของเทศบาลก็ใช้ได้ในเฉพาะในเทศบาลนั้นๆ
ครับ
นะคะซึ่งจะต่างจากพวกพระราชกฤษฎีกาหรือ กฎกระทรวงหรือระเบียบพวกนี้เนี่ยจะเป็นกฎหมายที่มีลักษณะทั่วไป
ครับ
นะคะ
ครับอาจารย์ครับ
ผมเสริมอาจารย์สุริรัตน์นิดหนึ่งฮะ
เอาเชิญเลยครับผม
ที่บอกว่าเป็นกฎหมายสูงสุดนะฮะรัฐธรรมนูญเนี่ยหลายคนถามว่ามันสูงสุดตรงไหน
ครับ
บอกมันอยู่บนพานที่ตั้งอยู่ถนนประชาธิปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยใช่ไหมบอกไม่ใช่นะครับ
ครับ
เพราะมันเขียนมันเอาไว้ครับว่าบทกฎหมายใดถ้ามีข้อความขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญแล้วบทกฎหมายนั้นเป็นอันใช้บังคับไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้จึงเห็นได้ว่ามีคนโต้แย้งบอกว่ากฎหมายอะไรขัดรัฐธรรมนูญเช่นบอกว่ากฎหมายที่บอกว่าให้ หญิงมีสามีต้องใช้ชื่อสกุลของสามีนะครับบอกว่าเนี่ยมันขัดกับรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นก็ไปร้องศาลรัฐธรรมนูญถ้าวินิจฉัยออกมาอย่างนี้นะครับในที่สุดท่านก็วินิจฉัยบอกว่าบทกฎหมายตรงนี้เนี่ยขัดรัฐธรรมนูญก็เป็นอันใช้บังคับไม่ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยหญิงมีสามีก็สามารถจะใช้ชื่อสกุลเดิมของตนได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม ครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับถ้าอย่างนั้นแล้วกฎหมายเนี่ยเราสามารถแบ่งประเภทได้อย่างไรครับ
การแบ่งประเภทของกฎหมายเนี่ยนะคะอย่างที่บอกว่าก็แบ่งเพื่อสะดวกในการศึกษา
ครับ
เป็นหลักแล้วก็การใช้นะคะ
ครับ
ที่นิยมแบ่งนะคะก็จะแบ่งออกเป็น กฎหมายเอกชนกับกฎหมายมหาชนแต่จริงๆเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้เด็ดขาดอย่างนั้นจริงๆมันก็ถ้าดูเรื่องของการใช้กฎหมายเนี่ยมันก็อาจจะแบ่งกฎหมายเป็นกฎหมายสารบัญญัติหรือกฎหมายวิธีพิจารณาความก็ได้
ครับ
นะคะแต่ทีนี้เนี่ยในที่นี้เนี่ยเราเราเราจะแบ่งออกเป็นกฎหมายเอกชนกับกฎหมายมหาชนโดยดูความสัมพันธ์ ของของคู่กรณีในกฎหมายเป็นหลักนะคะอย่างกฎหมายเอกชนเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเอกชนกับเอกชน
ครับ ครับ
นะคะโดยเอกชนกับเอกชนเนี่ยอยู่ในฐานะที่เรามองว่าเท่าเทียมกัน นะคะกฎหมายเอกชนที่สำคัญก็อย่างเช่น กฎหมายแพ่งพาณิชย์อย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ส่วนกฎหมายมหาชนเนี่ยเรามองอยู่บนพื้นฐานความสัมพันธ์ที่ไม่เท่าเทียมกัน
ครับ
นะคะอย่างเช่นพวกกฎหมายรัฐธรรมนูญกฎหมายการคลังกฎหมายปกครองก็คือรัฐเนี่ยมีอำนาจ
ครับ
นะคะสูงกว่าเอกชน นะคะก็คือสามารถที่จะออกกฎหมายมาบังคับกับเอกชนได้นะคะโดยไม่ต้องถามความสมัครใจถ้าเราดูกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยจะเป็นเรื่องของความสมัครใจในการเข้าทำนิติกรรมสัญญากัน ทีนี้การแบ่งประเภทของกฎหมายเนี่ยนะคะในปัจจุบันเนี่ยมันก็นำไปสู่เรื่องของการใช้ด้วย
ครับ
ก็คือเอ่อ มันก็จะไป ไปพูดถึงเรื่องของศาลนะคะถ้าเป็นเรื่องของกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยก็จะไปขึ้นกับศาลยุติธรรมถ้าเป็นเรื่องของกฎหมายมหาชนนะคะเอ่อเวลามีข้อพิพาทกันระหว่าง ราษฎรกับรัฐนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของกฎหมายปกครองเราก็ไปขึ้นศาลปกครองอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ครับ
ซึ่งเรื่องระบบของศาลเนี่ยก็คงเป็นรายการหน้านะคะที่เราจะ
ครับผม
ได้นำเสนอต่อไปค่ะ
ครับ อาจารย์ธรครับเมื่อสักครู่อาจารย์สุริรัตน์ไม่ได้พูดถึงกฎหมายอาญาเลยถ้าอย่างนั้นกฎหมายอาญาอยู่ในประเภทใดครับ
ครับ กฎหมายอาญาความจริงถ้าหากมองอย่างเนี่ยมันค่อนข้างจะเอกเทศออกไปนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าถ้าจำเป็นต้องจัดลงมาอยู่ในสองอย่างเนี่ยก็ยังมีความเห็นที่ต่างกันนะครับกฎหมายต่างที่ตัวต่างกันก็คือว่าฝ่ายหนึ่งมองว่านี่ก็คือกฎหมายมหาชนอย่างหนึ่งเพราะว่ารัฐ
ครับ ครับ
ใช้อำนาจบังคับเอาว่าคุณจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็มองว่าบางทีมันก็เป็นเรื่องของเอกชนที่คนหนึ่งไปทำร้ายอีกคนหนึ่ง
ครับ
นะครับไม่ใช่เรื่องเสียหายกับรัฐโดยตรงแต่ความจริงรัฐก็เห็นว่ารัฐเสียหายนะครับเพราะตรงนี้เนี่ยก็ยังมีความเห็นต่างกันอยู่แต่ถ้าหากว่าในการระบบการศึกษาเนี่ยกฎหมายอาญาเนี่ยเขาจะศึกษาต่างหากแยกออกไปเลยนะครับ
ครับ อ๋อ
นะครับตรงนั้นก็อาจจะต่างกันไปคราวนี้ผมผมเรียนอีกอย่างนะครับว่าบางทีเนี่ยคำว่ากฎหมายเอกชนมหาชนเนี่ยเราดูตัวกฎหมายนะฮะไม่ได้หมายความว่าถ้าพระราชบัญญัติอันนี้แล้วเราก็ต้องไปทั้งหมดนะครับบางทีไม่ใช่นะครับบางทีในกฎหมายฉบับเดียวกันบางส่วนพูดถึงความสัมพันธ์ของเอกชนด้วยกันก็เป็นกฎหมายเอกชนแต่พูดถึงที่เรื่องที่รัฐใช้อำนาจก็เป็นมหาชนนะครับก็ได้ครับ
ครับ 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 ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นสาระความรู้เกี่ยวกับกฎหมายทั่วไป ซึ่งวันนี้เราได้สนทนากันเกี่ยวกับความหมายที่มาและการจัดแบ่งประเภทของกฎหมาย รายการในวันนี้ขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดรสุนทรมณีสวัสดิ์และผู้ช่วยศาสตราจารย์สุริรัตน์ประจนปัจจนึกเป็นอย่างยิ่ง ที่กรุณาให้เกียรติเป็นวิทยากรในวันนี้ครับ สำหรับรายการในวันนี้เวลาของเราหมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในรายการครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ